สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่ง ซึ่งเขาก็ให้ผมเป็น OP นี่ครับ เจ้าของเซิร์ฟ เจ้าของเซิร์ฟอยู่นี่ โอเคครับ ไป ไปก็หาตัวเขา ก็เซิร์ฟนี้นะครับ เดี๋ยวทิ้ง IP ไว้ใต้ล่าง description โอเค ก็ไปดูกฎก่อนเลยทีแรก เอื้อกระตุกนะครับ กระตุกน้อยหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้กำลังสร้างเซิร์ฟอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับกฎ ห้ามใช้ mod ต่างๆนะครับ แบนนะครับ ห้ามขโมยของนะครับ แบนนะครับ แบน ถ้าเกิดอะไรเนี่ย ใช้ mod ต่างๆ แบน IP เลยนะครับ ก็คือเล่นไม่ได้เลย ขโมยก็คือแบนธรรมดา เปลี่ยนชื่อก็เล่นได้อยู่ ขอ OP ก็แบนนะครับ ก็นะครับกฎเนี่ยก็คือชื่อแอดมินนะครับ ก็เจ้าของเซิร์ฟกับผมเอง <laughs> ก็เล่นกันอยู่สองคนนะครับ ก็ยังไม่มีคนเข้ามานะครับ ก็เข้ามากันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง IP ไว้ใต้ล่าง description โอเค ก็เซิร์ฟก็สวยดีนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโดดกิจกรรมหรือมั้ง กิจกรรมมั้ง อะไรเนี่ย โอเค ว้า diamond นะครับ diamond กดแล้วได้ไอมอน ไอมอน diamond นะครับ ก็กดฟรีนะครับ เป็น diamond กิจกรรมรายวัน เฮ้ย มาเอาไอ้ diamond เขานะครับ ก็ถามเขาก่อนอยู่ไหน อยู่ไหน นี่ครับ ก็เป็นกิจกรรมรายวันนะครับ กระโดดดึงดึงดึงได้ diamond ตั้ง spawn นะครับ มาหา อันนี้ครับ เจ้าของเซิร์ฟนะครับ โอ้ย แหลก นี่นะครับ เจ้าของเซิร์ฟ อัดแล้ว โอเคนะครับ ก็เซิร์ฟชื่อ MCJR <laughs> นะครับ นี่ครับ พาทัวร์ ดิ ไปนะครับ นี่นะครับ เราก็ต้องตามเขาไป ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง เพชร <laughs> โอเค นะครับ ก็ตามมา นะครับ ก็เขาให้มาดูกฎก่อนนะครับ โอเค โอเคนะครับ โอเคนะครับ กดครับ โอเค โอเค นะครับ คราวตรงไหนอีก เฮ้ย มันไปไหนแล้ว โอเค อันนี้ก็ชื่อ OP บอกไปแล้ว ชื่อ OP ชื่อแอดมิน ผมน่าจะเป็นแอดมินนะ ไม่ใช่ OP หรอก รายชื่อแอดนี่ไงครับ นะครับ รายชื่อแอดนะครับ เค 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 เพชรนะครับ เพชร โอเค ตามมา ตามมา เค เค ตามไป ตามไป ตามไปนะครับ เทเบิล กิจกรรมนะครับ กิจกรรม ตรงนี้ก็เป็นประตูวาร์ปของฟรีนะ ตรงนี้น่าจะเป็นของฟรี ของฟรี โอเค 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 ของฟรีก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ช่องที่ 2 แล้วประตูนี้คืออะไร คืออะไร ไม่มีนะครับ ตรงอื่นก็ว่างหมด ก็ของฟรีก็อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ไหนอะ หาไม่เจอ นะครับ ก็ที่วาร์ป วาร์ปน่าจะไปสร้างบ้านละมั้ง สร้าง โอเค เคเค เค ไปเลย พาทัวร์เซิร์ฟพาทัวร์เซิร์ฟ ก็เข้ามากันเยอะๆนะ ก็สวยดีนะเซิร์ฟเนี่ยจริงๆ กิจกรรมรายวันแม่งก็ <laughs> ผมก็เอาเพชรมาแล้ว <laughs> ยอด รู้แล้วรู้แล้วตรงเนี้ย เพชร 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 ฮ่าฮ่าฮ่า เนี่ยครับ ต้องเขียนด้วย ชนะเพชร64ก้อนนะครับ คุก มี ปะ นะครับต้องถามว่าคุกมีเปล่า คุกมีปะ ต้องถามคำด้วยนะครับมีคุกไหม ยัง โอเคนะครับยัง ก็ skin ก็เท่ดีครับ ไหนอะต่อไปอยู่ไหน อ๋อนู่นนะครับ อ๋อโปรนะครับ โพ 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 ใช่ปะ ถ้ามีเสียงอะไรไปก็ขออภัยนะครับ ใช่ปะใช่ปะ ถ้ามีเสียงอะไรไปก็ขออภัย โอเค งง โพเทคกับโพอะ โพ เทค ถกเทคถกนะครับ โปรเทคอะโปรเทค โปรเทคโปรเทคครับโอ้ใช่โปรเทคนะครับอันนี้ก็คือโปรเทคนะครับอันนี้ก็150นะครับ200 150นะครับ อะไรเนี่ย โอเคนะครับ ร้านนี้ อยู่ไหนไอ้หนู โอ้ นี่ก็น่าจะเป็นร้านขายของนะครับ ขนแกะก็ 300 หนึ่ง เด้อ ช่างมัน ไฟนะครับ 150 บาท บล็อกไอ้ตัวนี้ 150 บาท เฮ้ย ไปนั่งไป SED seed เอ้ย seed นี้ชิป ขนแกะ โอ๊ก โอเคนะครับ ก็คือของนะครับ ของซื้อของขายเรื่องธรรมดา โอเค ไป ไป โอเคนะครับ โอเค มีชั้น 2 ด้วย ไม่ใช่ชั้น 1 ธรรมดา หู นี่นะครับ ก็คือ อะไรเนี่ย ต้องถามเขาก่อน อะไร อ๋อ นะครับ โอเค โอเค ก็ใช้ได้นะครับ มีตรงนี้ด้วย ทางลงนะครับ ทางลง แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย ก็ไม่ได้เปิดไมค์คุยกันนะครับ ก็เน็ตเขามันเป็น 3G เปิดเซิร์ฟได้ โอเค หมดแล้ว โอเค โอเคนะครับ ก็ทัวร์เซิร์ฟก็ได้หมดไปเพียงแค่นี้นะครับ